มาถึงช่วงที่ 3 ของรายการวันนี้นะครับเราจะได้พูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์นะครับในเรื่องราวของสุขภาพที่มันไม่เอื้ออำนวยในการจะเดินจะเหินนะครับหรือจะทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็มันกลายเป็นความทุกข์ใจซึ่งวันนี้เนี่ยเขาเริ่มมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับการดำเนินชีวิตก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเราจะได้พูดคุยกับคุณสุรพลวรารักษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมัยตอนเรียน ก็เล่นฟุตบอล
ครับ
นะเล่นฟุตบอลก็หกล้มมีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกรบ
ครับ
แกรบ ใช่ไหมฮะ
อืม
ผมต้องเอากุญแจที่ปั๊มขอเขาบอกเข้าห้องคนพิการยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม
นะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละ185,000 บาท
ข้างละ
ข้างละ ผมก็ตัดสินใจเอาแล้ว
ครับ
ตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่16เดือนที่แล้ว
ครับ
วันที่16นะฮะจำไว้นะฮะ16ผมนั่งตรงนั้นน่ะ
16 อืม
ผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะ444ไม่ใช่หวยนะ
4 4 4
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะ444 3มื้อ
3 มื้อ
ผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
ไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะ
ครับ
ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว ใส่ปั๊บผมออกมาเรียบร้อย มันลำบากมากอะ
ครับ
แล้วเวลาผมนั่งอย่างนี้นะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ห้างดิคุณยกขาไขว่ห้างดิ
ครับ อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายไหม ผมสบาย
โอ้
แล้วก่อนนี้ท่านด็อกเตอร์ครับ ต้องยก อย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้
ครับครับ
อย่างนี้ผมสบายครับด็อกเตอร์ผมขอบคุณด็อกเตอร์นะ
16 เดือนที่แล้ว
วันที่16เดือนที่แล้ว
แค่เดือนเดียว
คุณดูวันนี้ที่11ยังไม่ถึงเดือน
เออ
อาทิตย์แรก ผมทานวันที่16คือวันพุธ
ครับ
แล้ววันอาทิตย์ผมมาอีกใช่ไหมภายเดือนเดียวกัน
ครับ
ผมมา show off ทุกคนเลย
ปัญหาจริงๆคืออะไรคะและเริ่มต้นเมื่อกี่ปีแล้ว
อืม
ปัญหาจริงๆข้อเข่านี่มันถอยหลังประมาณ2 ปี
อือหือ
2 ปีนี่ผม จะเดินนี่นะฮะมันขั้นแรกเลยมันแบบกระดาษแก้วก็แป๊บก็แป๊บแล้วก็มา
อ่า
เจ็บเหมือนกับเข็มมันแทงอ่ะ
ครับ
รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ย
ครับผม แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลผมเช็คร่างกายมันตลอด
อืม
อืม
ที่โรงพยาบาลข้างละ 185,000
ว้าว
เตรียมผ่านะ
เตรียมผ่าแล้วครับอาทิตย์
ตายแม่
เออ
หน้าหมอบอกว่า
เจ้า
อาทิตย์นี้พักผ่อน
อืม
ภรรยาผมก็ไปเซ็นอนุญาตผ่าเรียบร้อย
เตรียมเงินไป300,000 กว่าแล้วสิ
ใช่ครับ
ใช่ไหมข้างละแสนกว่า
อ๋อ
แล้วก็ผมมาเจอคนคนนี้ครับคือคุณสุรทิน
อ่า
ที่ทำงานที่ทำอยู่นี่แล้วอ่ะ
เออเออ
อ่าฮะ
เขารู้จักกับภรรยาผม
อ่า
เขาบอกว่าเฮีย ลงมาเอเชียนไลฟ์หน่อยสิ
อ่า
อย่าเพิ่งผ่า
อย่าเพิ่งผ่าโรงพยาบาลไม่หนีไปไหน
อืม
อืม
เพราะว่าผมก็โดนพวกที่ขายอาหารเสริมเนี่ยมาติดต่อผมเรื่อย
เจอมาเยอะแหละ
อ่ามันเยอะเหลือเกิน
เยอะมันเยอะเหลือเกินเขา
อืม
อ่า
เห็นเรามีกำลังซื้อ
อ่า
อ่ะโอเคผมมาอ่ะมาก็มาผมมาวันพุธ ผมก็นั่งดูเภสัชท่านอธิบายบรรยายอะไรต่ออะไร ท่านเภสัชก็บอกจบแล้วท่านเภสัชบอกว่าใครมีปัญหาอะไรไหม
อ่า
ผมยกมือบอกผมครับผมมีปัญหาเรื่องเข่า
อ่า อืม
ก็คุยกัน เสร็จปั๊บอ่ะตกลงผม เอาบินมา3 หลอด
อืม
3 หลอดเสร็จปั๊บมากินผมบอกว่าถ้าไม่ดีผมไม่มาแล้วนะอีเชไลท์เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อืม ขึ้นเขียงอ่ะ
ขึ้นถ้าไม่ทำให้ผมมีอะไรขึ้นมาเนี่ยผมไม่มาแล้ว
คือที่ยังมีกระดาษแก้วแก๊บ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 อยู่ได้ไหมมาแล้ว
ไม่มีครับ
เอางั้นเล่าย้อนให้นิดหนึ่งได้ไหมครับคุณสุรพล
ปัญหามันคืออะไรบ้าง
ว่าก่อนจะเจ็บขนาดที่จะต้องขึ้นเขียงผ่าตัดเนี่ยเกิดมาจากอะไร
เอาเริ่มเท้าความแต่ก่อนนี่ผมเล่นฟุตบอลอยู่
อ่าเป็นนักกีฬา
อืม
ก็ มันโดนเพื่อนตัดตรงน่องก็เจ็บตั้งแต่บัดนั้นมา
อ่า อ๋อบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่ค่อย มีอะไรใช่ไหมก็โอเคสุขภาพแล้วบางเราสูงมีประมาณ40กว่าๆเริ่มแล้ว
อืม
เจ็บเดินเสียวเจ็บแล้วมี
เร็วเนาะ40 กว่านี่ถือว่าเร็วเลยนะ
ครับ
40กว่านี่เริ่มแล้วเอ้ยรู้สึกเดินมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนั่งอะไรก็ขับรถรู้สึกแต่ก่อนนี้ผมยังไม่มีเกียร์ automatic รู้สึกเหยียบไปเหยียบมาเสียวเสียวแล้วเดินไปนี่นะฮะเดินไปไหนก็แล้วแต่
อืม
เสียวมาก
คือเกียร์กระปุกเนี่ยมันต้องขาหนึ่งมันต้องขยับเหยียบคลัตช์อยู่
แต่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยเหยียบ
มันต้องเหยียบคลัตช์
ตลอด
คลัตช์
เหยียบเบรก
เออ
แล้วก่อนนี้ผมเดินไปกับภรรยาผมเนี่ยภรรยาเดินนำหน้าผมผมก็ต้องจะขึ้นบันไดผมต้องจับราวเพื่อพยุง
อ่า เพื่อเหนี่ยวขาขึ้นไป
พยุง
พยุงแล้วจะขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยผมตอนนี้ผมไม่ได้จ้างเซลล์ ผมก็ขับไปเองไปกับภรรยาผม เข้าห้องน้ำนี่ผมต้องเข้าห้องน้ำคนพิการ
เฮ้ยเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันเลย
เพราะอะไรครับมันมีราวให้เราลุกขึ้นพยุงเรา
อืมราวพยุงตัว
คือพี่เนี่ยต้องเข้าห้องน้ำคนพิการคือจริงๆแล้วเติมน้ำมันเราก็ไม่ได้ใส่ใจมากว่าจะยี่ห้ออะไรนะฮะแต่ถ้าเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยพี่ต้องเข้าปตท.เพราะเขามีห้องน้ำคน
ครับครับ อืม อ๋อ
ครับ
พิการ
เออเออ
แล้วก็เข้าไปเพราะว่าไม่งั้นเรานั่งยองๆเนี่ยนั่งลงไปได้แต่ต้องเหมือนกันแน่เลยคุณสมพลลุกไม่ได้
ก็สะดวกกว่า ใช่
ลุกไม่ได้
นั่งได้ลุก
คือลงได้
ลงได้ลุกไม่
ไม่ได้
ลุกไม่ได้
ได้
เป็นอย่างนี้จริงๆพี่ก็เป็น
เออ
แม้แต่ที่บ้านลูกผมกับภรรยาลงทุนทำราวสแตนเลสให้ผม
อ่า
เพราะอะไรนะฮะ จะโทษนะฮะใส่อาบน้ำใส่เราต้องใส่กางเกงในลงใจเลยเราต้องพยุง
อ่า ต้องเหนียว
อืม
ต้องเหนียว สมัยก่อนที่ผมก่อนที่บอกถอยหลังเนี่ย แม้กระทั่งไฟห้างอาจารย์
อ่า
ผมยังไฟห้างไม่ได้เลย
ครับ
อืม
เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคุณต้นลองทำในไฟห้าง
ก็ไขว่ห้างก็ปกติ
อย่างนี้ใช่ไหมผม
อ่า
ยกนะ
มันต้องอย่างนี้ฮะ
ต้องยกขึ้น
ยกขึ้น
ใช่
ไม่มีแรงว่างั้นด้วย
ไม่มี มันมีแรงแต่มันเจ็บมันก็แก๊
มันจะแก๊บแก๊บมันเจ็บมัน
มันเจ็บ
บเจ็บ
เจ็บ
มันเจ็บ
นอนก็เจ็บ
นอนไม่เจ็บ
แต่
สบายแล้วยืดขาแต่ตอนตื่นมานี่เราต้องนั่งบนขอบเตียงนะผมต้องทำเงี้ย
นวดก่อน
ได้ถึงจะนั่งลุกขึ้นนั่ง
ต้องถึงจะลุกขึ้นได้
แล้วบรรเทาอะไรยังไงตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้บรรเทาอะไรมียาแก้ปวดที่หมอให้มาเราก็ไปหาหมอหมอให้มาหมอก็ดูดูดออกไปดูว่าเป็นไงบ้าง
เอาเขาบอกไหมว่าเป็นยังไง
เขา ก็บอกแล้วว่าเขา
ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่ามันเสื่อมคุณสุพลต้องการไหม
ข้อเข่าเสื่อมนี่คุณสุรพลอายุเท่าไหร่ฮะ
ฮะ ก็
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอน
ตอนนี้61
60กว่าไม่น่าเสื่อมเร็วขนาดนั้น
ก็นั่นไงพี่ถึงบอกไง
มัน
โอ้
ก็คุณสุพลเริ่มตั้งแต่40ก็มีปัญหาแล้วไง
เสื่อม 40ก็มีปัญหา
พี่62กว่านี่ยังไม่เป็นอะไรนะ
คุณพ่อ
เนี่ยเห็นว่าดูแลดีก่อน
ผมก็เข่าเสื่อม
ครับ
อืม
คุณพ่อก็เข่าเสื่อม
อืม
เป็นมากกว่าผมต้องใช้ไม้เท้า แต่ผมมันเล่นกีฬามากเกินไป
อืมอืม
นะฮะแล้วเสร็จปั๊บก็ มาหาหมอหมอบอกว่าข้อเข่าเสื่อมนะ
ให้เปลี่ยนข้อเข่าเทียม
ต้องการ ให้เปลี่ยนข้อเข่าเป็นผมบอกเปลี่ยนแล้วมันจะเดินเหมือนชาวบ้านทำไม
อ่า
เขาบอกมันดีกว่าบัตรทอง
ดีกว่าบัตรทอง
ดีกว่าบัตรทองอาจารย์
แล้วบัตรทองมันดีตรงไหน
ก็
บัตรทองเป็น30 บาท
30 บาท มันยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่อันนี้ผมคิดว่ามันก็ชัวร์ผมก็ปรึกษากับภรรยาภรรยาบอกอ้าวพ่อก็ทำก็ทำไปถ้าจะทำแต่พอดีมาเจอคุณสุรชิงก่อน
เออเออ คือแสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนจะผ่าตัดนี่มันไม่ไหวจริงๆแล้ว
ไม่ไหวปวดฮะเจ็บปวด ผมบอกตรงคนไม่เป็นไม่รู้
อืม
เอางี้แล้วกันถ้าคนเป็นมากๆเนี่ยนะ
ข้อเข่า
ครับ
เท่าที่รู้เนี่ยนะ เวลานอนเนี่ยจะต้องอยู่ท่าเดียวเลย คือถ้างอกลับแล้วยืดงอกลับแล้วยืดจะเจ็บมาก
อืม
คือถ้าเกิดว่านอนเป็นคังคกอ้าอยู่อย่างนี้นะก็ต้องอ้าจนตื่นอ่ะ
ครับ อืมอืม
ถ้านอนตรงนี้นะก็ต้องตรงจนตื่นแต่ถ้าเกิดตรงอยู่อย่างนี้แล้วจะงออย่างนี้นะจะ
ก็เหยียดตรงไป จะพลิกก่ายหมอนข้างอะไรเนี่ยไม่ได้
หรือถ้าเกิดว่าอย่างนี้มันเมื่อยนะจะตรงนะต้อง
เออเออ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคุณสุพรเป็นไหม
ครับครับครับเป็นครับ
เออ
คือนอนท่าไหนให้อยู่ท่านั้น
มันเสียบุคลิกด้วยไหม
ถึงจะอยู่
ไอ้สีบุคลิกไหมในห้องไม่เป็นไร
อยู่ส่วนตัวไม่เป็นไรอ่ะ
ส่วนตัวไม่เป็นไร
ไม่ตะไคว่ห้างต้องเอามือดึงนี่
โอ้
แย่กันนะ
แต่ถ้า
เวลาออกงานไปทำงานไปเจอลูกน้อง
ออกงานอะไรเนี่ยมีฮะมีเราต้องออกเดินตรวจคนงานแล้วดูโรงงานแล้วบางทีลูกค้าเรียกไปใช่ไหมฮะ
อืม
เรียกไปคุยกันก็ต้องมีทานข้าวกันอะไรต่ออะไร
ครับ
แล้วเวลาถ้าเกิดเราอยู่คนเยอะๆแล้วเราต้องไปเกาะราวบันไดแล้วเหนียวตัวขึ้นทีละจังหวะ
เออเสียบุคลิก
มันไม่ดีมันดูไม่ดีมันดูไม่ดี
มันเสียบุคลิก แต่ถ้านัดปั๊บผมจะไปก่อนแล้วนั่งโต๊ะรอก่อนเลย
อืม
ไม่ให้เขาเห็นตอนเหนียว
ไม่ครับ
จุดอ่อนเราอย่าให้เห็น
ไม่ให้เขาเห็นตอนเหนียว
เออ
ไม่เห็นเลย
ทีนี้พอได้ไปแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นพอหลังจากได้ไปแล้ว
บอกได้ไปแล้วผมก็ทาน ทาน BIM เนี่ยฮะ ทานไป ประมาณผมมาวันพุธมาที่เอเชียไลฟ์วันพุธพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ผม
5 วัน
อืม
มาอีก วันนั้นผมเราทำไมเราปวดงี้วะแล้วมาวันอาทิตย์ผมยกแข้งยกขา ให้เพื่อนๆดูไม่เป็นไรนะ
อืมอืม
อาจารย์ พิเชษท่านมองอยู่เคาน์เตอร์ท่านมองผม ผมยกเงี้ยไม่เป็นไรอาจารย์
อืมอืม
แล้วผมก็บอกว่าผมค่อยยังชั่วแล้วนะ
อืม
บอกอาจารย์พิเชษบอกผมค่อยยังชั่วแล้วรู้สึกดีแต่ยังไม่ชัวร์
ครับ
ยังไม่ชัวร์ผมก็ทานจนเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมทานไม่เหมือนคนอื่นนะ เช้า4กลางวัน4ก่อนนอนอีก4
โอ้โห
อืมอ่ะคือหนักหน่อยเนี่ย
เออ
มาก
อย่างที่บอกไงอย่างพี่เนี่ย
เออ ครับ
พี่ตอนแรกเอาไปใหม่ๆเนี่ยพี่ก็เช้าสอง
อืม ครับ
นะกลางคืนสอง
อืม
ตอนนี้พี่เหลือแค่กลางคืนสองละ
เช้าลดลง
เพราะว่าเราดีขึ้นถูกไหมฮะ
ครับครับ
เออเออ
แต่ตอนแรกเนี่ยถ้าเราเป็นอะไรมากเราต้องลุยหน่อยเราต้องลุยหน่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยที่สี่เนี่ยก็คือต้องลุยหน่อยใช่ไหม
เออ นานเท่าไหร่ฮะ4 เม็ด
4 เม็ดนี่
มื้อละ 4เนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่
เดือนหนึ่งแล้วเป็นยังไง
ง จากวันพุธเป็นไปแล้วถือว่าอาทิตย์มันดีขึ้นแล้วใช่ไหมฮะผมก็
ครับ อืม
ทานต่อเนื่องไปจนถึง1 เดือน1 เดือนที่เห็นชัดเลยครับ
เป็นยังไงฮะ
สบายเลยครับ
ไม่ก๊อปไม่แก๊ปอะไร
ไม่ก๊อบไม่แก๊บ
ไม่ก๊อปไม่แก๊ปไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วผมก็ไปตามนัดที่หมอ
เออน่าสิจะถามว่า
ให้ไป
นัดขึ้นเขียงไว้แล้วอ่ะ
ผมก็ไปไม่ก่อนขึ้นเขียงเขาให้มาอีก2 วันก่อนขึ้นเขียง
เออเออ
ผมก็ไปเสร็จปั๊บหมอบอกพร้อมหรือยังคุณสุรพลบอกผมยังไม่พร้อมอ่ะ ผมบอกผมไม่พร้อม
กำลังจะเปลี่ยนใจแล้วสิ
เซ็นไปแล้วนะ
แล้วเขาบอก ทำไมเจ็บปวดเดี๋ยวผมก็เอาบิมไปให้เขาดู
อ่า
บอกเป็นอะไรมาว่าไปทานอะไรมาบอกเนี่ยผมเนี่ย
ถ่ายเนี้ย
ทานไอ้เนี่ยผมไม่เจ็บไม่ปวดแล้วเดินไม่มีแล้ว
อืม
อ่า
อืม
นะโดยไม่ต้องมานั่งเสกคาถาตอนขึ้นจากเตียง
อ่า
อืม
แต่ผมมีครีมนะครีมข้อเข่าด้วยนะ
อ่าอ่าทาด้วยทาด้วย
ต้องมีครีมข้อเข่าคู่ไปด้วย ท่านก็ถามว่าเอ้ยอย่างนั้นขอดู2 เม็ดได้ไหมพลได้เอาไปดูดิ ผมก็ทานงี้บริษัทอยู่นี่อยู่นี่นะโทรติดต่อผม
ครับ อืม
บอกงี้
แล้วยังไงต่อฮะคุณหมอว่าเอ็กซเรย์ดูไหมเจาะเข่าไปดูอีกไหม
เอ็กซเรย์ดูครับ
ครับ
เอ็กซเรย์ดู จากคราวก่อนและปัจจุบันไม่เหมือนกัน
พอมาเทียบกัน
มันเทียบแล้วไม่เหมือนกันมันดีขึ้น
อืม
น้ำของผมออกมาเนี่ย ไม่ใช่ตอนแรกนะฮะ
ครับ
ดูดมันแค่เกือบแค่ ติดมันนิดเดียว
อืม
น้ำไขข้อแต่นี่ดึงมาปั๊บ
อ่า
พุดขึ้นมาเลย
อืม
ผมดีใจโทรมาหาเภสัชที่นี่
อืม
<laughs> บอกผม ท่านเภสัชผมนี่ สบายแล้วไม่ต้องขึ้นเขียงนะ
ครับ
อืมไม่มาตัดละ
ผมไม่พาแล้วผม
300,000 กว่ารักษาเองไม่ได้
เออ
ข้อเข่าข้อเข่านี่ผมสบายแล้ว
เลย อ่า
คือพูดง่ายๆว่าตอนอาการเป็นยังไงไม่รู้หมอก็ไม่ได้วินิจฉัยว่าอะไร
ครับผม
แต่ส่วนตัวคือไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่เจ็บไม่ปวด
แต่อย่างน้อยที่สุดความแตกต่างเห็นชัดเจนก็คือการดูดน้ำข้อเข่าออกมานิดเดียวกับเยอะๆเนี่ย
เออ เออ
มันแสดงเห็นว่าความสมดุลในร่างกายมันเกิดขึ้นแล้วไงใช่ไหม
อืม
ความดีใจโทรมาหาท่านเภสัช เพชรไทยก็ดีใจกับผมว่าดีแล้วคุณสุพลได้หายที
เดี๋ยวผมกำลังเทียบอยู่ถ้าเกิด300,000กับทาน BIM นะ
อืม
เดือนหนึ่งโอ้มันราคามันมูลค่ามันต่างกันเยอะเลยนะ
โอ้ยมหาศาล
เออ
แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้เพื่อสุขภาพผมเนี่ย ทำได้ภรรยาก็ยอมแล้ว เพื่อให้ตัวผมนี่ได้ดีขึ้นและงานการก็จะได้ดีขึ้นมา
สุดท้ายคือไม่ผ่า
ไม่ผ่าไม่ต้องผ่ายกเลิกเรียบร้อย
ยกเลิกเรียบร้อย หมอให้คำแนะนำอะไรต่อไหมฮะ
ก็พยายามหนึ่งอย่าคุกเข่า
อ่า
พับเพียบ
อ่า
และงดกีฬาหนัก
หมอไม่ให้เล่นกีฬา
ๆไม่ให้กีฬา
เออวิ่งได้ไหม
ไม่ให้เลย วิ่งผมคิดว่าผมไม่วิ่งอ่ะ
ไม่กล้า
เพราะผมมันทิ้งลงไปข้างล่างเยอะใช่ไหม
แต่พี่นี่เดินสายพานทุกวันนะ
อ๋อ อื
วันชั่วโมงกว่านู่นเข้าพี่ไม่เป็นไรเลย
ม
อืม
คือหนึ่งนะพี่เนี่ย BIM เมื่อก่อนพี่เบาหวานแรงใช่ไหมพี่ก็2
ครับ
เม็ดกลางวัน2 เม็ดเช้า2 เม็ดเย็นเดี๋ยวนี้พี่แค่2
ครับ
เม็ดหนึ่งพี่รักษาเบาหวานได้คงทนนะฮะแต่อาจารย์พิเชษจะดุพี่หน่อยนะเพราะว่าพอเบาหวานพี่คงทนแล้วพี่ก็ข้าวเหนียวมะม่วงบ้างทุเรียนบ้างก็อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เผลออีก อ่า
แต่มันก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นใช่ไหม
เอาแต่คนรุ่นราวคราวเดียวกับอาจารย์นี่บางคนนี่ข้าวเหนียวทุเรียนไม่ได้แล้วนะ
ก็นี่ไงคือเราทำให้เราเนี่ยไม่ทุกข์ทรมานแบบเห็นคนอื่นกินแล้วไม่ได้กินอ่ะนะ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วคนที่บ้านเนี่ยตามปกติแล้วก่อนจะนอนเนี่ยนะคะเข้ามาในห้องแอร์ต้องเป่าจมูกทุกรอบ
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นแผลเป็นเหมือนไซนัสอะ
แพ้ อืมเป็นภูมิแพ้
BIM ทุกเช้า BIM ทุกเย็นเนี่ยนะฮะ
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ซื้ออีกแล้ว
หายเลย
อิทธิพลเนี่ยไม่ต้องซื้ออีกแล้วสบายไปเลยนี่ไง
เออเออ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เวลาที่เราพูดอย่างเงี้ยบางคนบอกยาวิเศษเหรอก็บอกเฮ้ยไม่ใช่เราไม่ได้พูดถึงยาเลยสักนิดเราพูดถึงอาหารที่เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปทำหน้าที่ในการปรับสมดุลในร่างกายของเรา
อืม ครับ อืม
คนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายมีสมดุลไม่มีอะไรมากไปไม่มีอะไรน้อยไปไม่มีอะไรขยันไปไม่มีอะไรขี้เกียจไปเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็จะมองเหมือนกับเราเป็นคนที่มีรั้วสูงจนโรคภัยไข้เจ็บไม่คิดจะกระโดดข้ามรั้ว
ครับ เหมือนรั้วคุกอะ
ใช่ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่ามันเป็นคุกที่คนอื่นมาคุกคามไม่ได้
ตอนนี้ คุณจะสบายขึ้นเยอะไหมคะ
สบายมากแล้วทุกวันนี้ผมถือมันเหมือนเกิดใหม่อะ
อืม
มันเกิดใหม่เดินไปไหนมาไหนก็เหมือนชาวบ้านเขา
เนี่ยพูดเหมือนคนที่บ้านเลย
ฮะ
พอเลิกฉีดจมูกปั๊บเขาบอกมันเกิดใหม่
มันเกิดใหม่
เหมือนเกิดมา ถามจริงๆส่วนตัวรู้สึกว่าอะไรที่มันทำให้ ข้อเข่าของคุณสุรพลเนี่ยหาย
ก็ BIM เนี่ยฮะ
รู้ไม่ในความเข้าใจของคุณสุรพลมันไปทำปฏิกิริยามันเป็นอะไรยังไงไหม
ก็ เพราะทานBIMไปแล้วมันต้องมีกิริยาอยู่แล้ว
หรือคือไม่สนมันละ
ถ้าไม่มี ไม่ผมถึงบอกว่าผมทานทีละสี่ผมไม่สนมันละ
เออ
ไม่คือจริงๆแล้วกระบวนการเป็นอย่างไรบางทีมันก็เข้าใจยาก
ครับ
แต่เราเองเนี่ยเราต้องการ end result เราต้องการผลสุดท้ายกระบวนการคืออะไรเหมือนอย่างครั้งแรกเลยที่พี่กินกาแฟที่อิตาลีนะเป็นกาแฟเอ็กซ์เพรสโซ่ที่เขาใช้ไอ้ถ้วยต้มเหมือนถ้วยวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ
สุดท้าย อืม ครับ เป็นถ้วยช็อต อ่า
แล้วก็ใช้ไฟสีน้ำเงินลนนะคะทำให้พี่กินพี่บอกไม่อร่อยเลยเขาบอกแม้จานแก้วนี้กว่าจะได้เนี่ยนะเขาเอาไฟสีน้ำเงินลนนะพี่บอกกูไม่สนมึงจะชงมายังไงแต่มันไม่อร่อย
อ่า
ใช่ไหมมันก็เหมือนกันคือ BIM จะไปทำอะไรในร่างกายเราเนี่ยก็ยากที่จะเข้าใจ
เออ ครับ
ใช่
นะ
อืม
ครับใช่
แต่ถามว่าผลลัพธ์เนี่ยอย่างพี่เนี่ยผลลัพธ์เห็นชัดว่าเบาหวานพี่คงที่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอีกแล้วค
ครับ อืมุ
ณสุรพลเนี่ยเข่าหาย
ไม่หาย
คนที่บ้านพี่เนี่ยเลิกฉีดจมูกอ่ะ
อืมสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องภูมิคุ้มกัน คือร่างกายเนี่ยรักษาตัวเองนะครับก็ทำความเข้าใจกับคุณสุรพลเนี่ย
รักษาสมดุลของตัวเองไม่ให้เกิดอะไรมากไปน้อยไป
เออ ใช่นะครับเอาละวันนี้ต้องขอบคุณคุณสุรพลนะครับที่มานั่งคุยกันตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนด้วยที่มีอาการอย่างนี้
ครับผม
อันเนี้ยท้าทายเลยถ้าไม่เชื่อคุณสุรพลไม่เชื่อเราสองคนนะฮะต้องพิสูจน์กันนะ
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์